ตอนนี้เป็นคิวของการมอบพวงมาลัยได้เลยนะครับอ่าเอาอีกไหมครับคุณแม่เอาอีกไหม เอาอีกนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวให้น้องได้รับพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยรับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับ ชื่นใจเนาะได้ยินเสียงเหมือนแบบ
ขอบคุณครับ
เราได้ยินเสียงอยู่ในทีวีเสียงใสกิ๊กเลยนะครับ แม่ตีตั๋วมาเท่าไหร่จ้านั่งหน้าสุดเลยจ้าสองพันห้าไหมจ้า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับเออแม่บอกว่านั่งไม่ต้องปูเสื่อฉันก็ยอม
ขอบคุณครับ
<laughs> เพื่อได้เจอน้องใช่ไหมครับ เป็นกำลังใจให้มาตั้งแต่ห้างเปิดเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อยังเข้าไม่ได้ก็มาแล้วทีหลังแม่เข้าช่องโหลดเข้าได้แต่ตีห้า
ขอบคุณครับ
โอเค รู้สึกชื่นใจแทนน้องเลยนะครับที่แบบแม่ๆแบบเป็นกำลังใจให้น้องอย่างต่อเนื่องผมว่าน่าจะหลายคนไหนใครดูมาตั้งแต่ประกวดครั้งแรกบ้างครับครั้งแรก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
<laughs> อ่ะ
เพลงเพลงแรกร้องเพลงอะไรครับ
เพลงแรกร้องเพลงอะไรจ๊ะ อะไรนะ ขอโทษ ฮะ โง่โง่ใช่ไหม แม่แม่เดินมาบอกผมคนหนึ่งผมฟังไม่ได้ยินจริงๆนะ
ขอบคุณครับแม่
<laughs> เพลงอะไรฮะ
ครับ
อ๋อเพลงนี้นะครับแล้วเพลงล่าสุดก่อนที่จะอำลาแชมป์ร้องเพลงอะไรฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเหนียวแน่นจริงๆยอมนะฮะ
ครับได้ครับ
<laughs> อันนี้เป็นแบบแฟนคลับตัวยงเลยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
ปกติถ้าก็ถ้าเกิดว่าหลายคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องไลอันได้ยินวันนี้ดูอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดจะเข้าไปติดตามติดตามช่องทางไหนฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ฮะ เฟซบุ๊ก เหรอ ใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมอ่านะครับ แล้วก็ โอ้โหมีซับเหงื่อด้วยแม่ผมเหงื่อแตกมากเลยแม่
ครับ
แม่บอกซับเองขอทิชชู่หน่อย แฟนคลับน้องมอบพวงมาลัยได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไหนใครมาแบบไกลสุดปะใครมาจากอีสานบ้างได้ยินแว่วๆคนไหนมาจากอีสานนะฮะมาจากจังหวัดอะไรครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มาจากอีสานเลยใช่ไหมครับใครมาแบบภาคเหนือภาคเหนือมีไหม
ขอบคุณครับ
ภาคเหนือมาจากที่ไหนครับ เพชรบูรณ์ มาจากภูทับเบิกเลยฮะเนี่ย มาจากไหนนะครับ
ขอบคุณครับ
ตากอ๋อ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้แดดเลยเนาะเสื้อแห้งตลอดเลยมาจากตากใช่ไหมครับใครมาใครอยู่ฝั่งภาคตะวันออกบ้างครับ อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ระยองเหรออ่าเขาว่าระยองอ่าระยองกะปิอร่อยจริงไหมแม่ อร่อยจริงนะขายอยู่บูธแถวๆนี้ซื้อได้นะใครไม่ใช่คนระยองอ่าใครมาจากภาคตะวันออกอีกบ้างครับแฟนคลับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
ป้ายไฟก็มองไม่เห็น <laughs> ตาพิธีกรก็ไม่ค่อยดี <laughs> อ๋อเหรอ มันมองไม่เห็นจริงๆป้ายนู้นน่ะใช้ เอ สี่ เขียนน่ะ <laughs> เขียนสีๆหน่อยได้ไหมเรามองไม่เห็นจริงๆเออใครมาจากภาคภาคภาคแบบภาคใต้บ้างไหมฮะ
ขอบคุณครับ
มีไหม อ๋ออันนี้มีนะครับมาจากที่ไหนเอ่ย ตรัง อ๋อ มาจากจังหวัดตรังเออมามาไกลเลยนะครับแต่หลายคนผมเชื่อว่าวันนี้ใครนอนอยุธยาต่อบ้างครับ มีแม้มีหลายคนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเศรษฐกิจหมุนเวียนเลยตอนนี้นะครับจะต้องขอบคุณน้องเลยนะครับที่มากระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วยเนาะค่าที่พักอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมนี่แหละเออปรบมือให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ปรบมือให้กับน้องด้วยนะครับใครตามต่อไปที่อุตรดิตถ์ต่อใช่ไหมฮะ ใครตามไปครั้งต่อไปบ้าง จันทบุรีเหรออ๋อครั้งต่อไปไปจันทร์เหรอเอาทีมงานบอกผิด <laughs> วันที่เก้าไปจันทบุรีไปที่ไหนนะฮะ ท่าใหม่ท่าเก่าก็เบื่อเนาะ <laughs> โอเคจันทบุรีวันที่เก้าใช่ไหมตามไปอีกไหมครับวันที่เก้าสิบ นี่ไงนี่เช็คชื่อเช็คชื่อผ่านคนแรกเลยนะแม่ยกสูงกว่าใครเพื่อนเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องไรอันร้องต่อนะครับเหลืออีกสามเพลงด้วยกันนะครับปรบมือดังๆให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม